สนับสนุนนะคะ
นะครับสำหรับในส่วนของคณะมังกรทองเจ้าพ่อเจ้าแม่หนองโพครับดร.มาริวันนะครับประยงพันธ์นะครับก็จะเป็นผู้สนับสนุนนะครับในปีนี้นะครับ
ขบวนเคลื่อนแล้ว ปักกิ่งปีนี้มีสีชมพูขึ้นมาอีกนะคะสีแดงสีเหลืองสีขาวสีชมพูขนอันนี้ขนปักกิ่งนี้ก็เรียกว่าขนจามารีนะคะซื้อจากเมืองจีนเลยนะคะขนของปักกิ่งขนจามารีนะคะขนจามารีค่ะ เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่เลยนะจ๊ะ
โอเคครับตรงนี้นะครับขออนุญาตอยู่หลังเสามังกรเลยครับ อยู่หลังเสามังกรอยู่นอกแนวสายไฟเลยครับไปอีกครับไปอีกครับลองแหงนดูนะครับท่านใดที่เลยล้ำเส้นสายไฟมา ถอยหลังครับ
เดี๋ยวฝั่งนี้ขยับหมดเลยครับอยู่ไม่ได้เลย
เนี่ยที่ว่างๆเลยครับที่ว่างๆ
ตรงนี้อยู่ไม่ได้เลย
มังกรทองมาแล้วนะคะขอกรุณาถอยกันคนละหนึ่งก้าวเลยจ้ะ
ขยับเลยครับอยู่ไม่ได้เลยครับตรงนี้อยู่ไม่ได้เลยครับ
ซ้ายขวาเลยนะคะซ้ายขวาจ้า
ไม่ครับด้านหน้าเวทีนะไม่ครับไม่ครับหลังแนวสายไฟเลยครับ
ขยับเลยนะครับขยับเลยนะครับ
ขอบคุณเจ๊เสียมและสวัสดีพี่ลักกี้ด้วยนะครับวันนี้
ครับสวัสดีครับผม
มังกรทองของเรา ลงเพจไปว่า big surprise ครับพี่
Big surprise แสดงว่าปีนี้มีของใหม่มาอีกแล้ว
ใช่ big surprise ใช่
ของใหม่ของดีมาอีกแล้ว
ไม่ใหม่แต่วาระโอกาสใหม่ ต้องติดตามชมกันนะครับต้องติดตามชมกันนะครับ
ครับ ของใหม่ของดีมาอีกแล้วครับสำหรับปีนี้นะครับมังกร สำหรับนะครับ คนที่ถ่ายรูปเสร็จแล้วผมอยากให้วนออกไปนะครับ อินฟูต่างๆด้วยนะครับเพราะว่าจะมีช่างภาพหลักของนะครับทีมงานอยู่แล้วที่ถ่ายอยู่นะครับคนที่เข้ามาถ่ายวนออกไปนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับขยับก่อนนะครับขยับก่อนนะครับ ขยับก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเข้ามา ตอนนี้มังกรกำลังตีวงเดี๋ยวขอทางก่อนครับขอทางก่อนครับเปิดทางให้เราป้ายผู้ถือป้ายก่อนนะครับตอนนี้ผู้ถือป้ายไปไม่ได้ครับต้องเปิดทางให้ก่อนนะครับ เปิดทางให้ก่อนนะครับผู้ถือป้ายไปไม่ได้นะครับ ขออนุญาตนะครับขออนุญาต เปิดทางให้หน่อยครับคนถือป้ายไปไม่ได้ครับ เปิดทางก่อนนะครับเปิดทางก่อนเลยนะครับ เปิดทางก่อนเลยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับสำหรับในปีนี้นะครับเรายังอยู่ในห่วงของการเฉลิมฉลองครบรอบ 60 ปีพระมังกรทองอยู่นะครับเพราะว่าเราเริ่มแห่ครั้งแรกเนี่ยปีที่ 2507เราอายุครบปีนี้ปีที่ 60 แต่เป็นการแห่ครั้งที่ 61ถ้านับเป็นอายุเนี่ย
ครับ ครับผม ครับผม 61
อายุ 60 เพราะว่าปีครั้งที่1 07เนี่ยเรายังไม่มีอายุแต่เป็นการแห่ครั้งที่ 1 มันเป็นวิธีการนับครับ
โอเค โอเค โอเค
ครับปีนี้ฉะนั้นปีนี้เป็นการครบรอบอายุ 60 ก่อน
ครับผม
กำลังมาครับ
ครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวให้ขยับหน่อยเดี๋ยวจะจุดพลุนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้จะจุดพลุนะเดี๋ยวพี่ชูมือนิดนึงเขาไม่ได้เห็น โอเคโอเคตรงนี้มีห่วงยางนะครับจะจุดพลุนะครับพลุใหญ่ นะครับห่างออกไปสัก2 เมตรจะปลอดภัยนะฮะยิ่งมีเด็กต้องขยับนิดนึงผมเป็นห่วง นะฮะถ้ามีเด็กนะฮะ เพราะว่าพลุเนี่ยก็ปกติถ้าโดยปกติก็จะจุดรัศมีประมาณเมตรครึ่งถึง2 เมตรนะฮะ
ให้ท่านสังเกตนะครับว่า ด้านหน้าของท่านเนี่ยจะมียางรถยนต์อยู่ท่านใครที่บังท่านอยู่ลองชะเง้อดูมองว่าตรงหน้าเนี่ยมียางรถยนต์อยู่หรือเปล่าถ้ามีนั่นคือจุดที่จะจุดพลุ
ครับผม ใช่ ใช่ครับ
ครับพี่
ตอนนี้ใครพร้อมชมคณะมังกรทองเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพบ้างแล้วขอเสียงดังๆหน่อยครับ
อ๋อผมว่ายังเบาอะพี่ อีกครึ่งนึงอีกครึ่งนึง
ขออีกทีหนึ่งใครพร้อมที่จะชมโชว์สุดพิเศษมังกรทองเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพขอเสียงดังๆหน่อยครับ
ยิ่งดังยิ่งรวยพรุ่งนี้จะรวย เอาละฮะ
นับว่ากษัตริย์อึ้งตี เป็นกษัตริย์ที่ทรงมีพระปรีชาในการสร้างความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มังกรเป็นสัตว์ในจินตนาการของชาวจีนโบราณ ที่มีมาแต่ครั้งพุทธกาล เหาะเหินเดินดินลงน้ำได้ และเป็นสัตว์รับใช้ขององค์เจ้าแม่กวนอิม ชาวจีนนั้นถือว่ามังกรเป็นสัตว์สัญลักษณ์แสดงถึงความมีอำนาจความอุดมสมบูรณ์ ความเจริญรุ่งเรือง ดังนั้นถ้าได้พบเห็นหรือเยี่ยงกายผ่านบ้านใคร ถือได้ว่าได้นำความเป็นสิริมงคลความผาสุกมาสู่มวลมนุษย์ มังกรของชาวตลาดปากน้ำโพ ได้เริ่มขึ้นในสมัยที่นายมงแจแซ่เหลา เป็นประธานจัดงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ ปี 2506 ถึง 2507 ได้ปรึกษากับนายเป็งไฮแซ่ตั้งและนายติงลิมแซ่เอ่ง ทั้งสอง ได้ไปติดต่อนายตงหันแซ่ตั้งมาทำมังกรเป็นตัวแรก และได้เชิญอาจารย์เล่งจุยแซ่ลิมมาเป็นผู้ฝึกสอน คณะมังกรทองเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ เป็นคณะแรกของประเทศมีลีลาการเชิดที่โลดโผน เข้มแข็ง สง่างาม มีความสมดุลในสัดส่วนและงดงาม ทำให้ผู้ชม ได้สัมผัสถึงพลังอำนาจแห่งพญามังกรอย่างไม่รู้ลืม ซึ่งท่านสามารถชมได้ ในงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ
ด้านนู้นขอแหวกทางหน่อยครับ
ช่วงเทศกาลตรุษจีน
ขอแหวกทางนักแสดงหลังรถหน่อยครับ
ของชาวปากน้ำโพเท่านั้น
มีเหตุนิดนึงครับด้านหลังรถนะครับ ขอแหวกทางนักแสดงหน่อยนะครับด้านนู้นนะครับ
ท้ายนี้ ขอบารมีองค์เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ
ขอแหวกทางให้ด้วยนะครับ
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้ทุกๆท่าน ที่ได้มาร่วมในงานครั้งนี้
ทีมงานด้านหลังรบกวนแหวกทางให้ด้วยนะครับด้านหลังรถยนต์นะครับ
คิดสิ่งใด ขอให้สมความปรารถนาทุกประการ
ด้านหลังขอทางให้ด้วยนะครับด้านหลังนะครับขอแหวกทางหลังรถกระบะให้ด้วยนะครับ ด้านหลังรถกระบะครับทีมงานมังกรช่วยแหวกทางให้แสดงด้วยนะครับ ทีมงานมังกรครับสักครู่นึงนะ ด้านหลังช่วยแหวกทางให้ด้วยครับ เราอยู่ต่อนะครับด้านหลังครับด้านหลังครับช่วยแหวกทางให้ด้วยครับ ทีมมังกรช่วยแหวกทางให้น้องๆหน่อยครับนักแสดงหน่อยครับมีเหตุนิดนึง ช่วยแหวกทางให้หน่อยครับ วันนี้เรามาดู big surprise กันคืออะไรติดตามชมนะครับ
เดี๋ยวเตรียมติดตามชม big surprise สำหรับมังกรทองเจ้าพ่อเจ้าแม่ Pak Nam Pho ปีนี้ รับรองว่าไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนในโลกนี้เลยก็ว่าได้
ใช่ครับ big surprise แน่นอนอย่างที่แจ้งไป
ครับผม
ในหน้าเพจครับ
ต้องบอกว่าไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนในโลกนี้กล้าใช้คำนี้ได้เลยเพราะว่านครสวรรค์เนี่ยจะเป็นที่แรกของทุกสิ่งทุกอย่างต้นกำเนิดทุกอย่างนะฮะ
ครับผม ใช่ครับ ถูกต้อง ถูกต้องครับ
นะครับสำหรับมังกรทองเจ้าพ่อเจ้าแม่ Pak Nam Pho ด้วย
เอาละฮะตอนนี้มังกรทองเราอยู่บนยอดเสาแล้ว อยากได้กำลังใจจากผู้ชมครับขอเสียงปรบมือกับนักแสดงบนยอดเสาหน่อยครับ ชื่อชุดการแสดงว่ามังกรทองทะยานฟ้าล่าลูกแก้วนะครับท่านใดมีโทรศัพท์มีกล้อง เตรียมสื่อบันทึกนะครับเรามาอยู่ในประวัติศาสตร์ด้วยกันครั้งนี้นะครับ งานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ Pak Nam Pho ประจำปี 2567 ถึง 2568 31 มกราคม 2568 นะครับ เอาละ
ใครอยากเห็นมังกรพ่นไฟเจ้าพ่อเจ้าแม่ Pak Nam Pho ขอเสียงหน่อยครับ
ถ้าใครเสียงดังพรุ่งนี้รวยแน่นอนนะฮะ เอาละฮะมาแล้วใครอยู่ใกล้ยางรถยนต์ระวังด้วยนะครับ ทำหน้าที่ อยู่บนปลายกระบอกครับน้องบอลครับ ส่วนหัวมังกรทองพี่เถิดและพี่ก๊อฟครับ ลีลา หายไปนานนะครับกับการ
ครับผม
ขึ้นกระบอกคู่กันระหว่างสิงโตกวางตุ้ง มังกรทองจิ๋วและมังกรทองนะครับ
นี่เป็นปีแรกนะครับ big surprise ของเรานะครับ
หลังจากมังกรทองจบแล้วอย่าลืมไปที่แยกไชยราชแล้วไปชมสิงโตของกองจิ๋กันนะครับ
นะ ครับผม นี่เป็นการโชว์ร่วมกันครั้งแรกนะครับกับคณะกวางสิวคณะสิงโตกวางสิวนะครับครบรอบ 130 ปี
ใช่ครับ
นะครับกับมังกรทองเจ้าพ่อเจ้าแม่ Pak Nam Pho
สมาคมกวางสิวเป็นคณะสิงโตคณะแรกที่นำเจ้า100 กว่าปีที่ผ่านมาแล้วนี่คือคณะแรกครับ
ครับผมปีนี้ยิ่งใหญ่อลังการครับกับตรุษจีน Pak Nam Pho 109 ปี นครสวรรค์ นะครับกับตรุษจีนนครสวรรค์วันเดอร์แลนด์
เป็นการร่วมแสดงร่วมกันนะครับไม่ได้ปะทะกันไม่ได้สู้กันแต่อย่างใด
ครับผม
นะฮะ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งและเสียงดังๆอีกครั้งหนึ่งให้กับคณะสิงโตกวางสิวและมังกรทองเจ้าพ่อเจ้าแม่ Pak Nam Pho
และนี่คือ 130 ปีสิงโตกวางตุ้งจากสมาคมกวางสิวนครสวรรค์ขอเสียงเลยคร
ครับผม
ับ อย่าลืมตามกันที่แยกยายนาคนะครับ
ใครอยากชม big surprise สำหรับวันนี้เสียงดังๆอีกรอบหนึ่งครับ
การแสดงคู่กันระหว่างมังกรทอง และ มังกรทองและเสือไหหลำชมรมลูกหลานไหหลำนครสวรรค์ขอเสียงปรบมือหน่อยครับนี่คือครั้งแรกครับ
ครับครั้งแรกนะครับของเสือไหหลำด้วย นี่คือ big surprise สำหรับปีนี้ เสียงมาตามจังหวะพูดได้เลยครับพี่น้อง
ยิ่งดังยิ่งรวยนะครับพรุ่งนี้เราจะมารวยด้วยกันครับ